ยูโร 2024 ที่เยอรมัน สังเวียนส่งท้ายนักเตะหลายคนที่รับใช้ชาติบ้านเกิดมาอย่างยาวนาน วันนี้เราจะไปดูกันว่ามีใครกันบ้างที่ยูโร 2024 จะเป็นครั้งสุดท้ายสำหรับเขา โอลิวิเย ชิลูทีมชาติฝรั่งเศส ดาวยิงชาวฝรั่งเศสวัย 37 ปี โลดแล่นในฐานะดาวยิงมาอย่างยาวนาน คว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2018 ทำลายสถิติยิงให้ทีมชาติฝรั่งเศสมากที่สุด เจ้าตัวประกาศอำลาทีมชาติหลังยูโร 2024 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อเปิดทางให้กับรุ่นน้องใหม่ๆ ศึกยูโร 2024 จึงเป็นทัวร์นาเมนต์ครั้งสุดท้ายที่เราจะได้เห็นชิลู เล่นฟุตบอลในระดับสูงแบบนี้ ลูก้าโมดริชทีมชาติโครเอเชียวัย 39 ปี อีกหนึ่งผู้เล่นเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ ความสำเร็จมากมายในระดับสโมสรเรอัลมาดริด ขณะที่ในนามทีมชาติ โมดริชเขาเป็นผู้เล่นตัวหลักที่สร้างผลงานให้กับทีมตารางหมากรุก เป็นทีมที่น่าจดจำเสมอ โมดริชพาทีมเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศในฟุตบอลโลก 2018 และในอีก 4 ปีต่อมา โมดริชยังพาทัพตารางหมากรุกคว้าอันดับ 3 ในฟุตบอลโลก 2022 ที่ผ่านมา เจ้าตัวยังไม่เคยประกาศอำลาทีมชาติอย่างเป็นทางการ แต่ด้วยอายุแล้วยูโร 2024 นี้ อาจจะเป็นเวทีส่งท้ายความยิ่งใหญ่ของจอมทัพชาวโคแอค คริสเตียโน โรนัลโด ทีมชาติโปรตุเกสในวัย 39 ปี เจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ 5 สมัย เขาติดทีมชาติมาอย่างยาวนาน ศึกยูโรสำหรับเขา โรนัลโดครองสถิติประตูสูงสุดในศึกยูโรรอบสุดท้ายที่ 14 ประตู และลงเล่นมากที่สุด 26 นัด ยังร่วมลงเล่นในรอบสุดท้ายมากที่สุด 6 ทัวร์นาเมนต์ ตั้งแต่ยูโร 2004 ถึง 2024 โรนัลโดไม่เคยหลุดจากทีมชาติ และมีส่วนช่วยทีมผ่านเข้ารอบสุดท้าย ทั้งยังสามารถคว้าพาทีมโปรตุเกสแชมป์ยูโร 2016 มาได้สำเร็จ และด้วยอายุจะแตะเลข 4 แล้ว จึงมีการคาดกันว่ายูโร 2024 จะเป็นศึกยูโรครั้งสุดท้ายของเจ้าตัว ทีมชาติโปรตุเกสชุดนี้ ยังมีผู้เล่นที่น่าจะอำลาทัวร์นาเมนต์ใหญ่ระดับชาติอีกคน นั่นคือเปเป้ ยอดกองหลังตัวเก่าวัย 41 ปี ที่ลงเล่นทำลายสถิติเป็นผู้เล่นอายุมากที่สุด ที่ลงเล่นในฟุตบอลยูโรรอบสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โทนี่ โคส ทีมชาติเยอรมันในวัย 34 ปี เขาได้ประกาศแขวนสตั๊ดหลังศึกยูโร 2024 เขาคว้าแชมป์มามากมายกับสโมสรเรอัลมาดริด และด้วยอายุ 34 ปี เขายังคงเป็นตัวหลักของทีม และยังคงมีคุณภาพสูง โคสนับเป็นดาวเตะคนสำคัญของทีมอินซีเหล็ก การันตีด้วยถ้วยรางวัลแชมป์ฟุตบอลโลก 2024 ครั้งนี้จึงเป็นโอกาสสำคัญของโค้ชในการนำทีมประกาศศักดาในบ้านเกิด เพื่อทิ้งทวนครั้งสุดท้ายในฐานะนักฟุตบอลได้อย่างสมศักดิ์ศรี โดยนอกจากโค้ชแล้ว ในทีมชาติเยอรมันชุดนี้ยังมีมานูเอล นอยเออร์ ผู้รักษาประตูวัย 38 ปี และโทมัส มุลเลอร์ ดาวยิงวัย 34 ที่คาดกันว่าน่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ระดับชาติครั้งสุดท้ายเช่นกัน โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ ทีมชาติโปแลนด์ ในวัย 36 ปีนี้ ดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติในซีซั่นที่ผ่านมา เลวานดอฟสกี้เริ่มแสดงสัญญาณของความมีอายุเยอะให้เห็น เขามีความช้าลงและไม่เฉียบคมเหมือนสมัยก่อนแล้ว คาดกันว่าจบยูโร 2024 จะเป็นทัวร์นาเมนต์สุดท้ายของเจ้าตัว แน่นอนว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งของอาชีพการค้าแข้ง พวกเขาก็ต้องโบกมือลาสังเวียนฟุตบอล ด้วยร่างกายที่เริ่มโรยลากันไปตามเวลา เหลือไว้เพียงความทรงจำที่งดงาม